เป็น เนี่ยครับธนพัฒน์ผู้แทนสภาเกษตรกรอำเภอธวัชบุรีนะครับ เพิ่นมีบ่อเลี้ยงปลาอยู่หนึ่งบ่อเพิ่นเลี้ยงปลาดุกก็ขยายไปเป็นสองบ่อเดี๋ยวนี้ขยายเพิ่มมาแต่มีหน้าขุดอย่างเดียวเลี้ยงปลาดุก นะครับเลี้ยงปลาดุก แล้วก็ขายบ่ท่านขายครับ บ่ท่านขายได้ขยายตลาดไปหาหมู่พวกผู้ใดเลี้ยงนำกันก็เอามาขาย นะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างของความขยันหมั่นเพียร นะครับแล้วก็มีเงินใส่ตลอดลูกเมียก็มีงานเฮ็ดนะครับรถปิกอัพหนึ่งคันจะนี่บ่พอแล้วต้องคนละคันกับเมียแล้วนะครับเพราะว่าปลาครับ เรียนพี่น้องว่าอาชีพการเกษตรเนี่ยนะครับ ที่มีรายได้ดีอันดับหนึ่ง นะครับ คืออาชีพประมงครับ รองลงมาอันดับสองเป็นปศุสัตว์ครับ ขุดสา รอบสาปลูกหญ้า อยู่บ้านเลี้ยงวัวสี่สาหาโตนะครับปลูกผักขายเฮ็ดจั่งใดก็บ่จนครับ รายได้อันดับสามคือพืชสวนครับ ผักสวนครัว นะครับไม้ผลสวนผลไม้ นี่มีรายได้อันดับสามลำดับที่สี่ของการประกอบอาชีพการเกษตรก็คือมีรายได้หน่อยที่สุดด้วยการเฮ็ดพืชไร่ นะครับให้อ้อยให้มันข้าวข้าวเป็นพืชไร่นะครับมีราย ท่านประจักษ์บุญกาพิมพ์ของเฮาคนที่เขาไปนั่งดูแลหมู่เฮาอยู่ในกองทุนใหญ่นะครับอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพนะครับกับ ที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดี มื้อนี้ กฎหมายกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรฉบับแก้ไขปรับปรุงใหม่ เกิดผลกับพี่น้องโดยตรงผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาผ่านวุฒิสภามานะครับท่านดอกเตอร์ประจักษ์ท่านรู้ดีว่าผมเฮ็ดอีหยัง นะครับจนกระทั่ง ผ่านรัฐสภาประชุมร่วมกับผ่าน อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาไปอยู่ในกฤษฎีกาแล้วก็สิประกาศใส่ต่อไปซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเป็นฝีมือของดอกเตอร์ประจักษ์ของเฮานะครับเป็นผู้แทนเกษตรกร ของกองทุนฟื้นฟูอยู่ในกองทุนใหญ่ผู้แทนเกษตรกรยี่สิบคนทั่วประเทศนะครับ บ่ได้เป็นกรรมการบริหาร บ่ได้เป็นกรรมการซื้อนี้แต่เป็นผู้เดียวที่เขาไปนั่งต่อสู้เพื่อพี่น้องให้ได้พระราชบัญญัติฉบับใหม่ออกมาเพื่อประโยชน์ผลผลของพี่น้องเกษตรกรนะครับอดใจไม่ได้ครับโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านดอกเตอร์ประจักษ์เป็นอย่างสูงครับผม นะครับขอบคุณท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ของเฮาส่งทางนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดธนาคารโคกระบือนะครับสหกรณ์นะครับแล้วก็ส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องสร้างสรรค์พี่น้องเกษตรกรขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงวิทย์หนี้วิทย์สินแล้วหาอยู่หากินร่ำรวยต่อน้องเฮาบัดนี้เนาะขอบพระคุณครับ
ครับ ให้พี่น้องไว้ ก็ได้เข้าไปขับเคลื่อนว่าผู้ที่ใช้หนี้เบิดแล้วว่าเอาโฉนดให้เขาเจ้าคืนให้เขาเจ้าได้เป็นนางเบิ่งพี่น้องได้โฉนดคืนมันมีแห้งใจว่าครับเอาไว้บ้าน แต่พยายามจะไปจำนองจองจำนั่นอีกคือว่าคือเพิ่นบอกไว้ก็เบิ่งไว้นะครับอันดับแรกนี่บ้านเฮานี่ คนที่เคยเป็นอนุ กับเพิ่นก็เคยจมคุณ อิสรีเนาะ ส่งหนีเพิ่นเราก็ได้ทราบแต่เงื่อนไขมันที่ผ่านมามันอยู่กรุงเทพเบิดนะครับเขาพยายามเฮ็ดให้แล้วที่นี่หนี้ที่เฮากำลังเฮ็ดอันที่สองนี่ครับคือหนี้องค์กรมื้อนี้ ก็จะมีการซื้อหนี้จากสหกรณ์การเกษตร ผมกราบเรียนพี่น้องที่เคยเป็นหนี้ไปบอกต่อๆกันนะครับของกองทุนฟื้นฟูไปบอกต่อๆกันมาตอนนี้กองทุนฟื้นฟูเรสนี่จะปรับเปลี่ยนท่าที่ในการเฮ็ดงานจะเป็นงานเชิงรุก นะครับเป็นงานเชิงรุกผมบอกตลอดว่าเกษตรกรต้องได้รับการซื้อหนี้คนที่เป็นหนี้ถือฟ้องถือหยังแล้วก็คนที่เป็นหนี้ที่ล้มเหลวแล้วนะครับ ใส่บ้านเฮาตัวหนี้มันไปบ่ไหวแล้ว กองทุนฟื้นฟูจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ครับจะต้องออกไปซอยมื้อนี้ผมกราบเรียนเลยว่าหลังจากประชุมเสร็จผมจะมอบนโยบายให้ในฐานเป็นผู้แทนเนี่ยว่ามีการมื้อนี้มีเรื่องเอ่อ อุทธรณ์หนี้บ่ลูกรับทะเบียนคนผู้นี้ ให้ผมสิบอกว่าให้จดไว้เลยนะหนึ่งต้องไปถ่ายรูปบ้าน เราก็ข้อมูลแต่ละคนที่จะเว้า ให้ถามทุกคนเลยมีความเห็นเลย เพราะอย่างนี้ครับผมเป็นบอกคนบอกว่าอายนะกองทุนฟื้นฟูนี่บางเทื่อ อนุกรรมการตรวจสอบไปแล้ว บ่รู้ว่ามันจะมีกฎระเบียบออกมาใหม่ถ้าว่าเป็นเกษตรกรจะซอยเยอะบ่ชื่อว่ากองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรถ้าว่าเป็นเกษตรกรจะซอยเยอะบ่ผมถาม นี่ถ้ารุ่นใดก็ว่าบอกถึงมื้อนี้ก็มีคนหนึ่งอยู่สุวรรณภูมิมั้งที่ดินอยู่สุวรรณภูมิ แถวภาคเหนือคนละแต่ว่าบ้านอยู่ในเด็ดก็จะให้กรรมการต้องไปเบิ่งบ้านถ่ายรูปบ้านเราหัวหน้าอูระเบียบไม่มันมีเนาะการการอุทธรณ์ของเขาเนาะเวียนนี่มันมีทุกข้อบ่แต่ละข้อเป็นจังไดให้เบิ่งผมก็ชอบเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นผมเชื่อว่าท่านอาจารย์ถวิลประธานอนุนี่เป็นอดีตกกตจังหวัดอดีตกบจจังหวัดเฮ็ดได้เบิด แต่ว่าเรื่องอุทธรณ์นี่ซึ่งผมก็เป็นที่ปรึกษาของเขาในของทุนผู้ผมจะเบิ่งว่า เอ่อถ้าเป็นหนี้บางยี่สิบล้าน มันเป็นจะซื้อให้บ่ กฎหมายเพิ่งแก้เสร็จนี่ครับที่ท่านสวเพิ่น ได้บอกว่าหนี้ที่เป็นหนี้ค้ำประกันผมได้ไปเว้าอยู่ในวุฒิสภา ให้บ่เกินห้าแสนเพิ่นให้เพิ่นตั้งโจทย์ว่าให้บ่เกินห้าแสนถ้าเกินห้าแสนในกองทุนเงินกู้ก็ก็ถือว่าใส่บ่ได้หนี้ค้ำประกันนี่ครับหนี้โฉนด ให้ซื้อได้บ่เกินห้าล้านแต่ก่อนนี่สองล้านห้า หนี้ที่ถือการจะถือซื้ออันดับแรกเนี่ยคือหนี้ถือฟ้อง หนี้หนี้ที่ที่ขายทอดตลาดมื้อนี้เป็นมีหนี้สหกรณ์ที่ต้องซื้อมีแต่ไร่หรอนะ
ทั้งหมดนะคะ
เฉพาะหนี้ที่ที่ต้องซื้อจากสหกรณ์วันนี้
นี่ที่ซื้อจากสหกรณ์ใช่ไหมคะ
วันนี้กี่รายโฉนดสิบสี่ราย
อ๋อทั้งหมด แปดรายค่ะ
แปดรายที่ซื้อจากสหกรณ์
ค่ะจำนวนเงินสี่ล้านกว่าบาท
นะครับ สี่ล้านกว่าบาท สหกรณ์เกษตรกรที่นี้เป็นหนี้ เงินแค่สี่ล้านเนาะ แปดคนคนละห้าแสนมือนี้ต้องมีการพิจารณาผมกราบเรียนกับกราบเรียนท่านกสเลยเด้อ นี่ราคานี่ประมาณยี่สิบล้าน ก็ต้องให้ไปถ่ายรูปบ้าน วันนี้ต้องเชิญท่านประธาน ดูแลไปถ่ายรูปบ้านแล้วท่านประธานรู้จักครอบครัวนี้ดีที่สุดเรื่องนี้ถ้าเกิดไม่ผ่านอนุวันนี้เขามีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ตามระเบียบใหม่ เขาต้องการรักษาโฉนดให้พื้นแผ่นดินให้ให้คนเขาก็จะอุทธรณ์การขึ้นทะเบียนนี่ไปที่กรุงเทพ ขณะนี้ผมเป็นที่ปรึกษาให้เขานะครับก็ต้องไปว่ากันอีกว่าตามระเบียบมันจะผ่านได้ไหม ถ้ามันผ่านได้ก็ให้เขาไปเข้าครม.เอา ถ้ามันผ่านได้แต่นี่มันหนี้มันจะต้องเป็นหนี้ที่มูลเหตุแห่งหนี้เกิดจากการเป็นเกษตรกร อันนี้นี่เอาไปสมัครสส ผมก็รู้อยู่ผมนี่ครั้งก่อนนี่ผมไม่อนุมัติที่นี่ผมพาไม่อนุมัติว่าผมรู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนผม เอกบอกเสมไหมเสมมาเลยสีนี่มู่กันนี่แหละเอาหนีไปสมัครสสสวผมรู้จักอยู่ที่ผมเห็นตั้งไหนที่ผมมาตั๋วเจ้าของผมเห็นว่าได้ แล้วที่ร้านนี่ก็ขายแก๊สเห็นว่าอาจารย์ถึงว่าไพโรจน์แก๊สอะไรใช่ไหมแล้วมีอู่ซ่อมรถยนต์ก็ต้องไปถ่ายว่านี่คือ อาชีพเขาไม่ใช่เกษตรกรอะไรก็ว่ากันไปถ้าเขาจะช่วยกันก็ให้เขานำเสนอครม.ก็แล้วกัน นะครับ นี่ตรงนี้เนี่ยมันซื้อได้เดี๋ยวนี้นะครับคำว่าห้าล้านเนี่ยเขามีเทคนิคอย่างนี้ห้าล้านเนี่ยเป็นกองทุนซื้อให้ ส่วนที่เหลือที่ตกลงกันได้คุณเอาไปจ่ายเอง สมมุติว่าสมมุตินะครับเมาอีเด่นเมาอีดีมันมีแปลกๆด้วยนี่เรากับมีทั้งบ้านเท่าอีกจะมีองค์กรขึ้นมาผมกราบเรียนเด้อมีองค์กรขึ้นมา มาตั้งชื่อว่าองค์กรนี้ก็สร้างละพากันเกณฑ์กันขึ้นมาว่าเสียเงินฟรีผู้ละล้านกู้ได้ผู้ละล้านสองล้านตั๋วกันไป แต่ว่าต้องไปเสียเงินให้องค์กร เดี๋ยวนี้ก็ยังมีครับยังมีคือเก่าอยู่เราพี่น้องบ้านเฮาก็ซื้อเสือดิถ้าซื้อเลขกูก็งวดงวดละห้าร้อยคนดอกภาษาเงินพันหนึ่งห้ามันได้ฟุกได้สองล้าน แม่กับลูกกับพิษกันเรื่องนี้ นี่นี่แหละมันมันเป็นปัญหาแล้ว ทีนี้ผมเลยกราบเรียนว่าอย่าไปเสือของฟรีมันไม่ในโลกหรอก อันนี้ช่วงพี่น้องเสียโฉนดขึ้นนี่ใส่นี่โดนครับดอกละบาท กระโดนยุบนะครับแต่วันนี้เกษตรกรแท้ๆนี่มันก็หลายดอกบ้านเฮานี่พูดละสองสามแสน ล้านก็ยังหายาก นะครับเอ่อเดี๋ยวนี้จะเป็นหนี้ที่เป็นกองทุนนี่ว่างานว่าธกสเขาเบาสหกรณ์เขาเบาเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเงินมาด่วนเท่านี้บ้านเท่านี้เมื่อล้านนั่นเนี่ยต้องเอาไปตรวจเดี๋ยวนี้ต้องเสร็จภายในวันที่ยี่สิบห้า อ้าวมันเงินอย่างก็ได้โทรถามกันแล้วไปถามเพิ่นเมื่อนั้นผมไปเว้าเรื่องของ พวกเข้านี่หลายเติบครับเรื่องสภาเกษตรเรื่องของกองทุนฟื้นฟูเว้าให้ คณะอนุกรรมการเรื่องของการผลิตบอกเพิ่นฟังให้เพิ่นเข้าใจว่า อินทผลัมก็สิล้นตลาด ต่อไปบักบักทุเรียนก็สิล้น บักทุเรียนเวียดนามปลูกได้แล้ว แต่ว่าใส่ชื่อของไทย มันก็แปลกนี่ครับเดี๋ยวนี้แปลกๆหลาย ของไปขายอินเดียกลับขึ้นมาเป็นของไทยไปขายอินเดียกลับขึ้นมาตีเม็ดอินอินเดียมาแต่ว่าซื้อต้นจากไทยไป เพราะอย่างเขาต้องร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มนะการร่วมกลุ่มหนึ่งมากนี่ เขาบอกต่อๆกันว่าอันรุ่นนี้เจ๋งที่สุดตอนที่ผมเห็นมารุ่นผมนี่ เดี๋ยวแรกผมก็เลยประธานอนุ
นะ
ธนิศักดิ์อันนี้ผู้รู้จักถามอยู่นี่แม่นไผว่าสู สีเลือกผู้ใดดีอยู่นี่มันจะไทยขมูเป็นธนิศักดิ์นะไอ้อูเขาว่าเอ่อ ธนกรเขาว่าธนิศักดิ์ไทยขมูล่ะครับเดี๋ยวผมซื้อนอกนั่นก็ได้เอาผู้นี้เข้ามาเพราะว่าเลือกตั้งผู้แทนนี่ผู้แทนเป็นเป็นนางบอกกันเบิดยี่สิบจังหวัดนี่ จิ้มเอาเลยครับ สนามขึ้นไปเขาเบิ้งผมไปนางเบิ้งโอ้มันเป็นแบบนี้บ่ เราพวกผู้แทนจะได้มาบีบ บีบ อนุ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ ต่อไปเราก็เข้าขอเข้า พิธีเลยนะคะ ขอเชิญเชิญท่านสวนะคะ ดรรณวริศปริยฉัตรตระกูลนะคะ เกษตรกร
ท่านท่านประธานคณะคณะอนุคะน่าจะยืนข้างท่านท่านผู้แทนนะคะ
ครับ ยืนเป็นฉากเลย
ค่ะ
ว่าจะได้เป็น
ครับ ครับ
ยืนถ่ายเคียงข้างเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม เพราะว่าจะ
ประธานเอาเอา
เอาแมสออก
นั่นออกหน่อยแมสออกหน่อยจะได้สวยหน่อย
โอเคเอา เอาเอาเอาแมสออกนะครับเพราะเพราะเพราะเออผ่านการตรวจสอบแล้วผ่านการตรวจสอบแล้ว
เอาเอาแมสออกหน่อยค่ะ ผ่านการตรวจสอบ
ผ่านการคัดกรองแล้วผ่านการคัดกรองแล้ว
ยิงมาแล้วแต่ข้างล่างแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อนุมัติแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรครับตามสบาย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจน้ำเล่า
ท่าน ท่านที่สองนะคะนายสมัยมูลคำค่ะ
วอมเลยออมเลย
เอาผิดเลยครับ
นายสมัยมูลคำนะคะ
โอ้ใช่ลูกมูอีกทีนึงเหรอ
มีทั้งหมดกี่คนแปดคนมันบ่
ทั้งหมดสิบท่านค่ะ
อาสิบท่านยืนรออยู่ครับยืนรอ
ภาพหมูนี่มันขึ้นหน้าปก
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ท่านที่สามนะคะนายถนอมสิริโสมค่ะ เนื้อที่จำนวนหนึ่งไร่นะคะสามงานห้าสิบตารางวาค่ะ ค่ะ ท่านที่สี่นายอุทัยกุลาศรีนะคะ
ให้ให้ต่อต่อต่อไล่ไล่ไปเลยครับ
ท่านต่อไปนะคะนายอุทัยกุลาศรีนายลาวทาโลค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ ท่านบัญชาพลทิพย์
สวัสดีครับหล่อมาก
ค่ะ จำนวนเงินหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสองบาทสามสิบเก้าสตางค์นะคะ นางสาวตอนนี้เรากำลังดำเนินการที่จะอนุมัติวงเงินที่จะโอนมานะคะจำนวนหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ
เท่าไหร่ครับ สิบวิ หนึ่งสอง
ในที่สุดนะครับมื้อนี้ผมเห็นด้วยตาของเจ้าของเองเลยว่าทางกองทุนซื้อให้แล้วนะครับ เป็นได้โฉนดคืนแล้วนะครับ
ครับอยากให้ตาขอบคุณครับคณะกรรมการของเพิ่นครับครับ
ครับก็ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีใจหลายก็ ขอขอบคุณคณะกรรมการอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดร้อยเอ็ดและก็คณะกรรมการทุกส่วน บ่ว่าสิเป็นเกษตรจังหวัดหรือว่าทุกหน่วยงานของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับที่ให้ความร่วมมือ นะครับแล้วก็บอกยังไงว่า ให้โฉนดคืนในมื้อนี้ นะครับ
อ่ากราบสวัสดีเพื่อนแม่ฝากออกอากาศแล้วกราบสวัสดีครับผมอ่า
ขอบครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับ
ครับยังไง เป๊ะเลย
หนึ่งเชิญนะครับท่านครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่าน วันนี้ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีโอกาสที่ ทำความดี มีโอกาสที่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะวันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในการประชุมคณะอนุกรรมการ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เราได้ทำการมอบโฉนดคืนให้กับพี่น้องที่ชำระหนี้ให้กับกองทุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว และทำการซื้อหนี้ กับ สหกรณ์การเกษตร นะครับซื้อหนี้แทนพี่น้องเกษตรกรนะครับจาก สหกรณ์การเกษตรนะครับผมย้ำ ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะประกอบอาชีพ ต่อไปได้ โดยการที่เขา รับภาระดอกเบี้ยถูกลง นะครับที่ซื้อหนี้จากเกษตรจากสหกรณ์การเกษตร เป็นสิ่งเป็นเป้าหมายของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคือรักษาโฉนดให้กับเกษตรกร โดยตรง วันนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้แทน เกษตรกร ภาคอีสานนะครับเป็นผู้แทนเกษตรกรภาคอีสานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อที่จะให้ พี่น้องกองทุนฟื้นฟู อยู่ดีกินดีขึ้น พี่น้องกองทุนฟื้นฟูได้รับ สวัสดิการที่ดีพี่น้องกองทุนฟื้นฟูได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน เราทำได้และจะทำต่อไป นี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง เนื่องจากว่าผมเป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับมีโอกาสที่จะสัมพันธ์กับพี่น้อง ได้บอกข่าวไปยังท่านที่เคารพว่า กองทุนฟื้นฟูเกษตรกรนั้นเน้นที่จะช่วยเหลือ เน้นนะครับช่วยเหลือเกษตรกรก่อน นะครับแต่สำหรับเกษตรกรที่ หลังจากที่ตัวเองล่มสลายในอาชีพที่อื่นแล้วมาเข้ามาเป็นเกษตรกรเราก็ยังจะพัฒนาเขาจะฟื้นฟูเขาเหมือนกันแต่เป็นไปตาม ลำดับขั้นตอน ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องกองทุนฟื้นฟูเกษตรกร ที่เคารพเชื่อมั่นและศรัทธาในกองทุนฟื้นฟู ผมในฐานะผู้แทนเกษตรกรของภาคอีสานยืนยันว่า จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ให้ถูกต้องยุติธรรม เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความศรัทธาด้วยความจริงใจครับสวัสดีครับผม
หนึ่งเชิญนะครับท่านครับผม
ผมรณวริทธิ์ปริยฉัตรตระกูลนะครับสมาชิกวุฒิสภา วันนี้มาเป็นประธานในการมอบโฉนดคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เกษตรกรกลุ่มนี้นะครับเป็นเกษตรกรที่ ประกอบอาชีพแล้วก็มีหนี้จากการประกอบอาชีพแล้วหนี้นั้นกลายเป็นหนี้เสียไม่ว่าจากสหกรณ์การเกษตรจากธนาคารเกษตรเพื่อสหกรณ์ก็แล้วแต่นะครับเมื่อเป็นหนี้เสียแล้วเนี่ยนะครับทำให้เขามีปัญหาในการทำกินในการที่จะแปลงทรัพย์สินให้เป็นทุนกองทุนฟื้นฟูได้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับชื่อเต็มๆได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยการซื้อหนี้เหล่านี้มาบริหารจัดการทำให้เกษตรกรสามารถที่จะใช้หนี้คืนได้จากหนี้เสียกลายเป็นหนี้ดีแล้วก็ ใช้หนี้จนครบ จนได้ เอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือนสสามกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับเป็น ผลงานเป็นความตั้งอกตั้งใจของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จะมอบโฉนดที่ดินมอบเอกสารสิทธิ์ที่ทำกินคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ซื้อหนี้มาอย่างเดียวนะครับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรยังได้ฟื้นฟูอาชีพการเกษตรนะครับโดยใช้ ปรัชญาแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าสืบสานโดยล้นเกล้ารัชกาลที่สิบมาให้พี่น้องน้อมนำมาใช้และก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนหลุดพ้นหนี้สินนะครับมีเอกสารสิทธิ์ทำกินกลับมาไว้ในการครอบครองของตนเองนะครับสร้างความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรและ กองทุนฟื้นฟู ก็มีความภาคภูมิใจและมีความเต็มใจ ที่จะพัฒนาพี่น้องเกษตรกรให้หลุดพ้นให้ได้ครบทุกคนไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนไม่ว่าจะทุ่มเทพลังกายพลังใจและลงทุนมากน้อยแค่ไหนกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพร้อมที่จะพัฒนาเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งเพื่อความสำเร็จเพื่อความมั่นมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรครับ
ท่านครับเผื่อมีเกษตรกรท่านใดยังยังยังประสงค์จะมาร้องเรียนต่อได้ไหมครับครับมามารับโฉนดต่อหรือว่ามีมีการดำเนินการยังไงบ้างครับท่านครับผม
ครับเอ่อเรียกว่าการขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกรที่มีหนี้เสียนะครับหรือมีหนี้นะครับมีหนี้สินมากมายเนี่ยต้องมาขึ้นทะเบียนหนี้กับองค์กรเกษตรกรต้องสังกัดองค์กรก่อนแล้วองค์กรนั้นเนี่ยก็อยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแต่ละจังหวัดนะครับจากนั้นก็จะทำการยื่นอุทธรณ์หนี้นะครับยื่น ความประสงค์ที่จะให้กองทุนฟื้นฟูซื้อหนี้ให้แล้วจากนั้นกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแต่ละจังหวัดก็เรียกว่าอนุกรรมการนะครับก็จะทำการพิจารณาลงไปดูพื้นที่จริงลงไปดูการปฏิบัติจริงว่าหนี้นั้นเนี่ยเป็นหนี้ที่เกิดจากการเกษตรจริงหรือไม่หลังจากที่ลงไปพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงแล้วก็จะนำเข้าที่ประชุมเมื่อผ่านการเห็นชอบของอนุกรรมการระดับจังหวัดก็จะส่งเข้าสู่กรรมการบริหารจัดการหนี้ซึ่งเป็นคณะกรรมการใหญ่อยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาแล้วก็ พิจารณาในการซื้อหนี้ เอาหนี้นั้นมาบริหารโดยกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรต่อไปก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรยืนอยู่เคียงข้างท่าน ท่านสามารถที่จะใช้บริการต่างๆนะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ไม่เฉพาะซื้อหนี้นะครับการฟื้นฟูอาชีพการพัฒนาอาชีพก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ
ครับขอบคุณท่านมากครับผม
เรียบร้อยครับ